ไปได้เนาะ เจ้าพลอย ขึ้นมายังล่ะลูก โอ้ เลยตื่นกล้องเลย ได้อาหารมาแล้ว พลอยเอ้ย ขึ้นมาเร็ว นี่นะครับ อาหารของเจ้าพลอย อาหารของเจ้าพลอยก็มีอยู่ด้วงนะครับ ด้วงแล้วก็แมงกะชอน ด้วงสามตัวนะครับ ด้วงสามตัว แมงกะชอนสองตัว ก็จะรอเขาขึ้นมา เขาจะขึ้นมาช่วง 9 โมงกว่าถึง 10 โมง แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ บ่าย 3 ถึงบ่าย 4 โมงนะครับ หรือว่าบ่าย 2 กว่าๆ นี่เขาก็จะขึ้นมารอกินอาหารแล้วครับ หรือว่าหาอาหารกินนำสวน ผมนำเขามาปล่อยไว้ในสวนนะครับ เขาก็ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะรอเขาขึ้นมา เขาโผล่ขึ้นมายังบ่ ผมไปหาอาหารให้เขาอยู่ ไปพลอย พลอย นี่มันตื่นแล้วหลบลงไปแล้วติ เขาก็ขยายพันธุ์ออกลูกนะครับ ขนาดนิ้วมือแล้วนะครับ ผมเห็นหลายสิบตัวอยู่นะครับ เขาก็อยู่นับตามนำสวนนี่แหละครับ เขาก็จะขุดรูอยู่ ก็คอยฝึก หรือว่าคอยสอนเจ้าไข่มุกบ่ให้ไปขวดรูของเขานะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ผมบ่แน่ใจว่าเขาจำศีลจักเดือนนะครับ รายละเอียดหรือว่าข้อมูลต่างๆ ผมก็บ่ค่อยแน่ชัดนะครับ แต่ว่าแย้พันธุ์อีสาน เอ้า ขึ้นมาแล้ว มาพลอยนี่ มานี่ แมงจีซอนลูก เอา เอานี่ เอา กิน กินให้หมด เดี๋ยวมาเอาอีก นี่มันมีอยู่ห้าตัวนี่ละ เร็ว ลูกเต้าไปทางใดหมดคือบ่เห็น เอา นี่ตัวหนึ่งนี่ เอา มีด้วงห้าตัว มื้อนี้กินจนพุงกางเลย โอ้ย บ่แม่น ด้วงสามตัว แมงจีชอนสองตัว ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน นี่ด้วงตัวใหญ่โพดบ่ กลืนบ่ได้ ค่อยๆ กิน ค่อยๆ ลึดเอา ว้าย ฮ้อนว่ะ ไปหาขุดไว้ให้เนี่ย มื้อเช้าบ่ได้หาไว้ตอนแดดอ่อนๆ ตัวผู้ไปทางใดบุครับ บ่เห็นตัวผู้ ตัวผู้จะเป็นแถบสีแดงเข้มนะครับ สีแดงเข้มมาก สีสวยมากนะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ แต่ปีนี้บ่เห็นนะครับ บ่รู้ว่าเขาหนีออกไปนอกสวน หรือถูกจับไปปรุงอาหารแล้วก็บ่จัก หรือว่าถูกนกล่าเอาไปกินแล้วก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ เขาจะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวแม่อีกหลายตัวนะครับ เขาจะอยู่ในป่าบักนาวแน่ หมดยังลูก หมดยัง อยู่หลังบ้านแน่ หน้าคอกควายแน่ เอานี่ตัวหนึ่งเนี่ย เอา เร็วเร็วนั่นเร็ว เออ เออ กิน อันนี้แมงจีซอนตัวบ่ใหญ่ดอก เอา ติดคอซะบ่หรือ กลืนด้วงบ่ทันลงอยู่ คาบแมงจีซอนไว้อีก ด้วงก็หาบ่ยากดอกครับ ด้วงก็ได้ เป็นด้วงโพด้วงอยู่ในกองปุ๋ยหมัก ในกองมูลสัตว์ขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละครับ หามาให้เขาทุกมื้อ ตอนเช้าตอนแลง เพื่อสร้างความเคยชิน หรือว่าความคุ้นเคยกับเจ้าของบ้านนะครับ เขาก็จะถึงเวลาเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละครับ เขาจะขึ้นมาผ่อหัวเบิ่งนะครับ ผ่อหัวเบิ่งซะก่อนว่ามีนักล่าอันใดที่มาอาศัยอยู่ในสวนแน่นะครับ ที่เขากลัวที่สุดก็คือนกกระปูดนะครับ นกกระปูดหรือว่าพวกเหยี่ยวนะครับ นี่ลูกเอา นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอา โอ้ กินห้าตัว อยู่ได้หมดมื้อซะละมั้ง มื้อแลงบ่ต้องกินเนาะ คร้านหาให้ว่า ช่วงหน้าฝน ฝนตกชุกๆ นี่เขาจะปิดรูนะครับ ผมบ่รู้คือกันว่าเขาอยู่รอดได้จั่งใดนะครับ ใต้ดินหลายเดือนนะครับ จะช่วงอากาศอบอ้าวร้อนๆ เฮาตัดหญ้าหน้าบ้านนี่สะอาด เขาจะขึ้นมาให้เฮาเห็นนะครับ มาแล่นให้เฮาเห็น บางครั้งนั่งอยู่เถียงนาพุ้น เขาก็แล่นไปหานะครับ แล่นไปหาเพื่ออยากกินอาหารกับเฮา เขาเคยได้กิน เขาก็จะคอยนะครับ แต่เขารู้ว่าเฮาบ่มีอาหารโยนให้เขานี่ เขาก็จะไปหากินเองนะครับ พวกแมลงอยู่ในสวนนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่กำจัดแมลงให้อีกทางหนึ่งนะครับ บ่ว่าแต่บ้ง บ่ว่าแต่หนอน บ่ว่าแต่แมงจีนูนนะครับ หมดยัง หมดยังนี่ เอาอีกตัวหนึ่งนี่ เอาตัวนี้ตัวใหญ่ได้ สิกินไหววะนี่ สิกลืนลงวะนี่ เอา เออ เต็มปากอาญะเลยบาดนี่ กลืนลงบ่นอนเนาะ เอา มีความสามารถกินบ่ อันนี้ชื่อเจ้าพลอยนะครับ ผมตั้งชื่อให้ซุโตนะครับ ตัวผู้ใหญ่น่ะ ผมตั้งชื่อให้เจ้าพลอยแดง เจ้าพลอยแดงนี่จะโตใหญ่มากเลยนะครับ ความยาวก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ โตก็ประมาณ ความกว้างของโตของเขาเนี่ยก็ประมาณ 3 เซน 3 เซนถึงเกือบ 4 เซนนะครับ เวลาเขาแผ่ท้องออกนะครับ เขาจะมีครีบออกนะครับ 3 เซนครึ่งถึง 4 เซนนะครับ แต่โตนั้นบ่เห็นแล้วครับ ในธรรมชาติ ในสวนนี่ที่ผมปล่อย ผมเฝ้าสังเกต เฝ้าซอมเบิ่งว่า ที่เฮาเลี้ยงเขาแบบธรรมชาติ ปล่อยธรรมชาติ เขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ในสวนได้ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ผมต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์แย้ภาคอีสานของเฮานะครับ ซึ่งในธรรมชาติท่งไฮ่ท่งนา หัวไร่ปลายนา มันเริ่มจะน้อยแล้วครับ เพราะว่ามีนักล่า หนึ่ง นกกระปูด สอง นะครับ พวกเหยี่ยว <coughs> แล้วก็คนอีกนะครับ ซึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือนักล่า คือคนนะครับ นักล่าที่ผมกลัวที่สุดคือคน คนนี่กินอิหยังก็หมดอันนั้นนะครับ กินช้างหมดเป็นโตนะครับ กินม้าหมดเป็นโต <laughs> ภาษาหยังแย้ตัวน้อยๆ กินดุ กินด้าน กินบ่มีการอนุรักษ์ มันก็จะสูญพันธุ์ไปในภาคอีสาน บางพื้นที่อาจจะมีเยอะนะครับ แต่ว่าพื้นที่ หรือว่าในชุมชนแถบชุมชนที่ผมอยู่ ตำบลที่ผมอยู่นี่จะเหลือน้อยมาก ผมมาใหม่ๆ นะครับ ต้นปี 54 ต้นปี 55 นะครับ ผมมาอยู่ในชุมชนนี้ อาศัยในชุมชนนี้ ผมจะเห็นแย้เยอะมากนะครับ ออกไปตรงไหนก็เห็นนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาข้างถนนนะครับ ที่ออกไป 10 ปีผ่านไปนะครับ จำนวนแย้ลดลง น่าใจหายนะครับ ตรงที่เคยเห็นกะบ่เห็น ตรงที่เคยมีกะบ่มี แม้แต่หน้าบ้านผมนี่กะบ่มีนะครับ แต่ก่อนเนี่ยหน้าบ้านนะครับ แถวหน้าบ้านนี่หน้าบ้าน จะมีจำนวนแย้ที่เยอะมากนะครับ พอผ่านไปนะครับ บ่ถึง 10 ปีนะครับ 8-9 ปีนี่แหละพี่น้อง จำนวนแย้นี้แทบจะบ่มีเลย ผมเลยดักซื้อในเด็กน้อยนะครับ ซื้อในเด็กน้อยแน่ ไปจับเขามาจากธรรมชาติ เพื่อให้เขามาขยายพันธุ์อยู่ในสวน เพื่อให้เขารักษาสิ่งแวดล้อม หนอนแมลงต่างๆ นะครับ แย้นี่เขาจะหากินได้ อ่ะนะ กินแล้วเป็นจั่งใด อิ่มบ่ แม่มึงบัดนี้ โตกลมบ้องเลย เข้าฮูไปพักผ่อน ตอนบ่ายค่อยกิน เดี๋ยวพ่อสิหาไว้ให้อีก ห้าโตก็พอละ บ่ต้องมาเงี่ยงหูฟังคนเว้า ดูแลตัวเองดีๆ ออกลูกขยายพันธุ์เยอะๆ โอเค อิ่มบ่ ไปเข้าฮู เดี๋ยวพ่อสิย่างไปเอากล้อง พวด หางสิเข้าฮูหลมบ่เนาะ นะกินหลายขี้โผใหญ่